สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่การเงินนะครับ วันเกิดพี่ตองนะครับ
อืม
พี่อันทำอะไรครับเนี่ย
อืมซอยจุจ้า
ซอยจุเนาะ
ครับ
ผมได้เนื้อเนื้องามครับเนาะ ซอยจุได้ครับมันนี้พี่น้องงานวันเกิด พี่ตองอูนะครับ คนสวย เฮ็ดลาบน้ำครับ
ลาบเฮ็ดลาบพร้อม
อืม เก้าอี้นะในการเลยวะ ของผู้ใดเนี่ย
เอาที่พี่บอยเพิ่นซื้อ
อ๋อพี่บอย
ครับ
อาหารเช้านะครับเนี่ย
อืม
โอ้เนื้อสดครับเนาะ
เนื้อสดนะ เนื้อสดดีเลย
มาเลยครับกินข้าวน้ำกัน วันนี้วันพุธนะครับ วันพุธ เฮ็ดสุกบ่พี่
บ่มีสุกจ้า
มา
แต่ว่าจะลวกอยู่ลวกอยู่ครับแบ่งลวกพร้อม
ลวกลวกเนาะอ๋อ ซอยจุนะครับ วันนี้ เมนูพิเศษของเรา โดยพี่อันนะครับ คนสวย เห็ดได้ไงเห็ดเลยเดี๋ยวผมจะเก็บภาพให้เห็นหน้าปก
หอม แรงเรายัง
เมนูอะไรครับแม่อัน ลวกลวกจิ้มนะครับ
ครับ
โอ้ใส่ใบมะกรูดความครับ แก้ขาวนะครับใบมะกรูด ทายเบิดทายเบิด
ใช่เบิด
เมืองแก้วครับ ที่เด็ดเลยนะ
ขี้ล้วนๆครับ
<coughs> มองหันกินแห้งมันหายไปแล้วมั้ง
เอ้ยเสียกับหัวผมกับ
อ๋อ ที่เด็ดที่เด็ด เป็นไงครับ
แซ่บ
อำลำ
อืมชุดอยู่นั่น
<laughs> ก็ตอนนั้น จ้าฮะ สุดหล่อของเราครับ เอ้ย เค้กครับงานเกิดพี่ตองนะครับวันนี้ เค้กกับ ซอยจุนะครับ เมนู
แล้วแม่อาจจะไปนั่นหรอก ก็เลยไปเยี่ยม เยี่ยมดอง
เอาขึ้นเหมือน
เปิดไฟบ่
สวยในมุมมืดแต่ว่า
เรียบร้อยแล้ว
อืม
เอาดูลองเบิ้ง
เอาเปาเอา
บ่ล่ะฮะ
อ่าอ่าอ่าจูจูจู
เอาสักช็อตเอาสักช็อตหน่อยไม่อ่านไม่อ่านไม่อ่านก็ได้
อ่าชัดๆเลย เอ้ยโซ่ไม่ไม่น้ำนะ
ท่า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 
ตาข้างหน้าบ่
ต้องให้มือฉมัง
พ่อฉันสวยหรือพ่อฉันอ้วนก็
อันนี้จะสวย
ผงกล้วยด้วยครับวันนี้พ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวหันไปจะเข้าก่อนอันนี้ใส่หลายเขาสิว่า
<laughs> ใส่หลายเสียบหลายอ๋อ
เขาสิว่าใส่หลาย
เอ้ยจะมันดังมือ
Happy Birthday นะครับพี่ตอง
ครับ ขอบคุณครับ
อืม
เอามาถ่ายสด
ผักมาแล้ววันนี้ ถ่ายเลย เราจะไปตัด
เบาเลยเนาะเราไปตัดเอาเด้อ
ฟ้าวสุดแสบ
ใส่แล้วเนาะผงนัว ข้าวคั่วครับบักพริกมานะ
นี่ไงพ่อดีอันนี้นะ
เอ้ยไม่เสือ
พ่อนี่ดีอันนี้นี่เขาเอาเฮออยู่เขาเอามาแล้ว
แท้
เออเอาเลือดไปพร้อมสองย่อไปเบิร์ดเลือดก่อน
เนี่ย
ดีป่ะครับ
มันเอาเลือดด้วย
มันเสือหลายรู้
ดีเชี่ย หอมนะ
แฟนเดี๋ยวพี่แม่มันนี่เธอเด้อ
หายห่วงครับจ่าบอย
อืม
ทำอร่อยทุกอย่างนะครับ
ใส่สุรสหลายแซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
ใส่หลายแซ่บหลาย เปิดร้านได้ครับเนี่ยจ้าบอย ได้ไหม
ผมใส่ก่อน
ใส่ดีก่อนนะครับ
สิงหากันยาตุลาให้เพื่อนเนี่ย เอา จังบ่พี่
เพิ่มพริกอีกนิดนึง ยังมาจวดนะ
ต้องจัดจ้าน
อืม จัดจัดจัดจวดจังไงยังซวงนะครับ นั่นก็เป็นสีซึมซึมจังหน่อย อ๋อโอเคแล้ววันนี้หอมหอมนะครับ
แซ่บแล้วบัด
มาซิมหน่อยครับเอาเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใส่ผักหอม เนี่ยอันกำลังซอยผัก ซอย
อาซิมอยู่บอกคนงาม
จิ้ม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 
ชิมเบิ่งดู
จิ้มดู
คือบ่แลบลิ้นนั่นยาวๆแน่
<laughs> แจ๋วแจ๋วเลย
ผมมำลำ
พี่บอยครับรับประกันนะครับ ฝีมือสุดยอดนะครับพี่บอยของเรา เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างครับอาหารอีสาน เอาพี่ตองให้ช็อตหน่อยให้ช็อตให้ช็อตหน่อย เจ้าของวันเกิดด้วยครับ ครบรอบเท่าไหร่เนี่ยครับ
สามเก้า
สามเก้า
ดูตับ
ไม่น่าเชื่อนะครับสามสิบเก้าหน้ายังเด็กอยู่นะครับ
ตับเด้อ
โอ้ตับเหรอครับ
มาเด้อมาเด้อ ตับหวาน
ตุยตุยนุย
อืม
ผมอยู่บ่เจียว
อืม
ได้อยู่เลยได้
ใส่อยู่บ่ ดีนะหรือพอแล้ว
เท่าไหร่
อืม พอเราขมแล้ว
นัวนัวนะผมนัว
อันนี้เด็ด
อืมคือ อืมพอแล้วพ่อเออเอาผมอีกร้องนั่นน่ะ เพิ่มผม
ใส่ขมหน่อยนึงป่ะ
อืม แล้วผมอินอาการเลยอาการเลย
อันนั้นพอแล้วบ่
อันนี้พอแล้วผมแล้ว
ไปกินมานี่
ตัดต่อเอาเด้อ
ขั่วเล็กน้อยได้
เสียงสองก็มาโอ้
เดี๋ยวเราจะคั่วนิดนึงนะครับเพราะว่ามีทีมงานไม่กินดิบเนี่ย นะครับคั่วนะครับ มากินดิบ ยังไง
หนึ่งฝา
อ๋อนึ่งปลานะครับ มีนึ่งปลากับก้อยนะครับมันนี้ ฉลองงานวันเกิดไอ้ตอง มิทติ้งเบาๆ เนี่ยครับ อุ่นนึ่งปลานะครับกับผัก เรียบร้อยนะครับ
ท้ายภาพเอาเนี่ยกินกินเขาจะเจอปะ
อะไรครับ
ใจดูเดี๋ยวเอาท้ายภาพกินเขาจะเจอปะ
ไทยไทย เมนูพร้อมเสิร์ฟ เอาเร็ว เมนูเราก็ครบแล้วนะครับ มีนึ่งปลา ก้อยจุ ลวกจิ้มนะครับ แล้วก็ก้อยสุก ครบแล้วครับเมนูเดี๋ยว รอทีมงานมานะครับ นี่นะครับใกล้ๆเอาเบิ่งใกล้ๆนะครับพี่น้อง โอ้ หอมห่วยๆหอมทะลุจอ อันนี้ซอยจุนะครับซอยจุ โอ้แมงวันมาแล้วบัดนี้ แจ่วนะครับลวกจิ้ม เดี๋ยวซิมกันนะซิมกันนะ อืม อืม ตำเกี๊ยวครับ กินกับหนึ่งปลา นะครับเมนูก็ประมาณนี้นะครับวันนี้
ตรงๆ
รอครัวของเรา
เงินเดือนให้ผม
จุมึงกันนะ
เออเพิ่นจะมีเงินเดือนให้ผมแล้วก็เพิ่นก็สิบอกว่า
จุจุจุครับ เหนื่อยไหมหน้ามือ
อันนี้เซ็นเลย
สดด้วย
นั่นล่ะพอเขา
สดดีเนาะ
ให้เขารับสมัครเงินเดือนให้เขาก็สิมาส่งอยู่อั่น
อ๋อ
กองให้เรา อืมอืมเออ
เอาไปอันนี้
คือคือ
ก็ว่าจั่งซี้ก็ได้เออเพราะว่า
แซ่บแซ่บ
แซ่บครับ
มื้อเช้านี่หัวหน้า
เอามาเป่า
ว่าจะให้หัวหน้าปามโอนให้พี่จิ้มอยู่ห้าร้อยพี่จิ้มเอามาให้เมื่อวานเออก็เลยโอนให้ รบกวนพี่นะ
ครับบ่อยมาไหมตอง
ของพี่จิ้มฮอดแล้ว ว่าของเจ้าของมันสิ
จางปะผมจำน้ำตาลเลย
เออปลาใส่อีกใส่
แต่ว่าอย่างนั้นมากนะ
แม่นให้ว่าเลย
ว่าว่า
ไลน์หาคุณแม่แม่น่ะ
นัวป่ะนี่
เพื่อนบอก
มาเลยครับวันนี้เอาเป่าเป่าจะค้ำนะเป่า เอาเป่าคำหนึ่งกับพี่ตอง
เอาที่ตอง
พี่พี่อ่านเอาคนละคำคนละคำ
เป่านะมันรีวิวเป็นธรรมชาติค่ะเด้อซูเปอร์นะเพราะมีธรรมชาติ
กินเลยครับตามตามปกติเลย
เอาไปพี่
อย่าเอาบักแอลเลยถ้ามันเห็นอันคุณ
อืม
อือเป็นไงครับ
แซ่บ <laughs>
แซ่บ
อืม
รถแตก
ถึงบ่แม่
ถึงถึงถึง
ไม่อ่านไม่อ่านนะบัดนี้
อืมคุยคำยังไงกันนะ
อ๋อผัก
แซ่บเลยอ้วน
แซ่บเนาะครับ
ผมผม
อืม
อืม
ผมพอดีอำลำ
เนื้อสดอืมรายการ จับเปาครับบัดนี้จับเปาจับเปา
ตาจับเปาแล้ว
พระเอก
เอกหนุ่มหน้ามน
กินตับต่อว่า
โอ้ตับ มันขึ้น เปิดคอนเสิร์ตมามันขึ้น
อืมเอ้ย
<laughs>
ไป
แม่เนี่ยอืม แม่ซอย
บริการนะครับวันนี้เอาเดี๋ยวใจเย็นกับสิกินน้ำเพิ่นเราบัดนี้
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ ใต้คอมเมนต์เลย อาหารรสชาติเด็ด
หมดไปจาน
หูด
เอาครับวันนี้
แจ่วปลาแดก
เจ้าปลาแดกด้วยครับเนี่ย โอ้นัวครับ ตัวเป็นโตเลยป่ะครับเนี่ย
สีกแหน่สีกจักหน่อยนะเออ
โอ้สีเป็นตัว
กล่องช่วยเสีย
คันโมมเลือดเขาสินั่นได้
คนงามสีปลาแดกครับมาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อืมห้องน้ำ
เจ้าของวันเกิด
โอ้ยมีเป็นตอนป่ะ
ต้องกินของดีวะ
มา
นัวนัว
อืมเป็นเป็นไหนพี่ตองนัวปะ
ครับเขา
นัวนัวนัวแซ่บสุดยอด
ก็เสียเนี่ยมาตัด ของพุ่นไหมพี่
อืม
ครับครับ
อ่าแล้วน้องมิ้วมาแล้วนะครับน้องมิ้ว ลูกไม่อ่านนะครับ
อืม
ได้แล้วบอกปลาแดก
อืมเอา
เอา
อ่ะ
อ้ำหืม
อืมสาวงามกินปลาแดกกินปลาแดกแล้วพี่น้องมันจะงามขึ้น
แมนครับ
จักปีแล้วจักปีแล้วบอกเขานะ
สามสิบเก้า
สามเก้าสามเก้า คอมเมนต์มาเลยนะครับเชื่อไหมครับสามสิบเก้าปีนะ
อืม
น่ายังใสอยู่เลย
หน้ายังเด็กเลยครับ Happy Birthday นะครับพี่ตอง
น้องขอบคุณน้องถึง
เจ้าครับ
ขอบคุณครับ
อืม